สวัสดีค่ะ ขอเชิญท่านพบกับช่องของเนตรนภาบล็อกตาสีชมพูอีกครั้งค่ะ ตื่นขึ้นมาก็เลยมานั่งเล่นอยู่ อืม ชิวๆอยู่ แต่ว่าได้ยินเสียงคอแขกคอแขก จักอีหยัง แม่นแม่เลาเฮ็ดอิหยัง ฉันนั้นลุกขึ้นมาแล้วก็เลยมานอนเล่นแบบรับอากาศสดชื่นตอนเช้าเนาะ ก็น้ำก็บ่ได้อาบดอกก็มานั่งเล่นนั่งอิหยังอยู่พื้นที่ของฉันไปเนาะ ก็เป็นประมาณนี้แหละ เออ อันนี้คือทุ่งนาของฉันนะคะ เถียงนา แต่ว่านอนได้เหมือนกับบ้านอีกหลังหนึ่ง บางคนก็อาจสิมองว่าเป็นเหมือนกับ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า โฮมสเตย์อะไรประมาณนั้น แต่ว่าจริงๆมันไม่ใช่ขนาดนั้นหรอก แต่ก็รับแขกได้นะจ๊ะ มาหาได้นะจ๊ะ อืม เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเสียงคอกแคกนั้นคืออะไรค่ะ มาเบิ่งความคอกแคกกันเนาะค่ะว่าอิหยัง อันนี้ก็กองเฟียงนะจ๊ะ ทำเป็นโรงให้มันได้อยู่ บ้านนากับบ้านนาอีหลีเด้ โอ้ คอกแคกแม่นอีหลี เจ้าเฮ็ดหยังแม่
ขวดให้ตากมันแห้ง
กวาดตากให้แห้ง
ข้างใต้มันเน่า มันซุ่ม
อืม
เลยเอามันขึ้นมาให้ลมเป่าดูกมัน ให้มันแห้งแล้วก็สิกลับลงอีก
อืม อ๋อ
ข้างใต้มัน มันซุ่มคันเราบ่เอาขึ้นมา
อ๋อ ข้างใต้มันซุ่ม
อืม
คือข้าวนี่คันออกมาแล้วมันเป็นไอน้ำมาจากใต้ดินเนาะ
แม่น เราต้องเอาเขี่ยให้มันข้างใต้ลมขึ้นมาใส่มัน มันกามจักหน่อยก็มากลับมันลง
อืม
เพราะว่าตากไปทางเดียวมัน มันหนาโพด
อืม
มันเลยบ่แห้ง
สมพออั่น คนส่วนหนึ่งเขาอั่นอยู่ใกล้ถนนเขาไปอั่นตากนำคอนกรีต ตากนำถนนดำเนาะ โอ๊ย มันจนดำตั่วแม่นั่น
อืม นั่นล่ะมันซุ่ม มันซุ่มใต้
อืม นี่คันมันซุ่มข้าวมันจะดำจั่งซี้เนาะค่ะ
เราต้องเคลียร์ อืม
ชาวนาเขาก็เลยไปตากข้าวเทิงถนน ซึ่งมันก็ไปเบียดเบียนจราจร
เราก็มาตาก ให้มันแห้งจักหน่อยแดดออกมา เราก็จั่งกลับลงอีกให้มันแห้งคักคักกลับลงเคลียไปเคลียมา
อืม อืม
คันบ่เอาขึ้นเป็นดูกจั่งซี้มันบ่ฮอดพื้นจักเที่ย
อ๋อ บ่ซั้นก็ปิดตลอดว่าติ
อือฮึ
อันนี้เจ้าตากมาจักมื้อแล้วแม่นี่
สี่มื้อนี้ล่ะ
สี่วันแล้ว สี่วันยังไม่แห้ง บ่แม่นเราสิได้ลาดปูนติแม่ ลาดปูนมาไว้ท่าตาก
บ่ลาด ขี้คร้านเฮ็ด บ่ได้เลี้ยงวัว ต้องมา
คันลาดปูนก็บ่ได้เลี้ยงงัว
ปูน
จ้า ข้อยว่าปีใดมันก็เป็นปัญหานั่นน่ะ นี่แหละของการตากข้าว อันนี้ อันนี้เป็นข้าวที่เกี่ยวประมาณจักไร่แม่นี่
สองไร่
สองไร่ ได้ข้าวส่ำหยัง
เออ
ตาลิโตนซาแต่ข้าวสองไร่
มันก็ได้
มันน้อยหรือมันหลาย
ปีนี้มันก็น้อยอยู่ เพราะว่ามัน มันบ่พอปุ๋ย มันบ่ได้ใส่ปุ๋ย
อืม บ่ได้ใส่ปุ๋ย คันเราบ่ใส่ปุ๋ยเลยจักสามปีมันสิงามบ่
จักแหล้ว บ่ได้ลองดูจักเที่ย
ข้อยอยากลองเบิ่งอยู่เดะ จักงานหนึ่ง นาเรามันหลายอยู่ดอก
แม่นนั้นเราก็ใส่บ่ทั่วบ่ถึงจักเที่ยอยู่ พอปานนี้แหละ
เออ มันใส่บ่ทั่วบ่ถึงคือ คันมาใส่แล้วดินคือมัน จั่งใดล่ะ ธรรมชาติมัน มันก็มีอยู่เนาะ
คันเราใส่มันก็สิหว่างหมื่นสองหมื่นกว่าก็สิจั่งสิพอ
โอ้ บ่ไหวดอกคันฮอดปานนั้น
เออ อืม
ข้าวดำหลายอีหลีตั่วล่ะแม่
เออ มันทางใต้ เรา เราตากมันเต็งกันแล้วเราบ่เอาขึ้น
อืม
มันก็เลยดำ เดี๋ยวมันถูกลมมันก็ขาวคือ
อืม อ๋อ ถูกลมมันก็ขาวคืนได้อยู่ว่าติ
เออ มันบ่ทันโดนมือ
อืม
มัน มันบ่ทันโดนมือ อันส่ำนี้เดี๋ยวมันถูกแดดมันก็กาม
อืม อืม อ๋อ ที่ดำ ๆ ที่เปลือกนี่ก็คือความชื้นมันมาถูก เฉย ๆ
เดี๋ยวมันก็สิจางจักหน่อย
อืม
ก็จะบ่ดีเท่าที่ควรดอก ต้องเอาไคเก่าไคก็บ่เอาขึ้น มันก็มาเตะให้มันถูกแดดขางมันก็ขาวขึ้นมา
อืม
มันติดพื้น ติดผ้าติดพื้น
ส่ำนี้คันเจ้า อั่น คำนวณเบิ่งอยู่ตรงนี้มันน่าจะได้จักเป๋า
ก็สิบ่หลุดซาวถุง ซาวถุงดอก
ก็ ก็คือสิได้ประมาณยี่สิบถุงปุ๋ยขึ้นไปเนาะ ปกติแล้วงาน นางานนั้นเจ้าได้จัก จักเป๋าแต่ละปี
แต่มันงามอีหลี สามสิบสามถุง
ป๊าด ถ้ามันงามอีหลีสามสิบสามถุง แบกจนล้าเด้อจ้า สามสิบสามถุง
ถุงปุ๋ยนี่ล่ะ บ่แม่นถุงกระสอบหลังเขียวเดะ ถุง ถุงปุ๋ย
เออ ถุงปุ๋ยบ้านเราก็ใส่แบบนี้จั่งแบกแกน ถ้าถุงเขียวแบกบ่ไหวดอก
มันก็เหลียวเบิ่งมันน้อยอยู่ แต่ว่ายามมันบรรจุมันหั้งได้หลายเติบอยู่
อืม สาเหตุที่เฮ็ดให้มันเป็น เป็น เขาเอิ้นว่าเป็นคูจั่งซี้หรือว่าเราอาจสิเอิ้นว่าเป็นดูกเนี่ย เพราะอิหยังเจ้าคือได้เฮ็ดขึ้นมาจั่งซี้
เพราะว่าเรา อั่น นี่เราสิได้เอาออกจากพื้นตัวนี้ขึ้นมา ทางนี้มันก็สิได้แห้ง ทางนี้มันก็สิได้แห้ง
อืม
พื้นจั่งซี้มันก็สิได้แห้งขึ้น
บัดนี้ก็ อืม
เราเลยให้ลมมัน ลมมันผ่านได้ทุกดูก
อืม
คันเฮ็ดดูกน้อยกว่านี้ ลางเทื่อก็เฮ็ดดูกน้อยกว่านี้
อืม เฮ็ดสับไปสับมา
เออ
แล้วบัดนี้อีก อีก อีกเวลาประมาณเท่าใด จักชั่วโมงเราจั่งมากลับใหม่อีก
บ่ได้กะประมาณกะว่าเราเหลียวเบิ่งว่าต้นตัวซุ่มมันนี่แห้ง เราก็สับลง เราก็แผ่ตัวนี้ลงอีก
อืม
เราก็แผ่ลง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 
อืม
แผ่งบลง
กะ กะแค่ว่ามันแห้งแล้วก็มาสลับใหม่
เออ สลับไปสลับมา
อืม
ถ้าเราตากบางบางมันก็บ่โดนมื้อสองสามมื้อก็เอาได้
อืม
อันนี้เราตากตากหนามันก็เลย
อืม
มันเลยเอาบ่ได้ง่าย แต่ว่าก็บ่
พูดพูดถึงผ้ามุ้งเราก็ ก็ได้อีกเนาะ แต่ว่าพื้นที่เรามันบ่ได้เนาะ
แม่น ผ้ามุงมันบ่อึดแล้วมัน มันบ่ได้อันนั้น
อืม
ถ้าตากงานนาตากใส่ตอเฟียงมันสิแห้งเร็วกว่าอันเราตอตากสนิทจั่งซี้
เอ้า ตากใส่ตอเฟียงดีกว่าติ
แม่น เราค้างค้างค้างตอเฟียงที่เราไถแล้ว มันสิโปร่งกว่ากันเดะ มันโปร่งด้านใต้
อ๋อ
ลมมันผ่านใต้แหน่
เออ ๆ เข้าใจ แปลว่าคันไปตากตอฟางก็คือว่าเวลาเราเอาตากข้าวนี่ รากฟางนี่มันดัน ดันพื้นขึ้นมาเฮ็ดให้มันมีช่องว่าง
เออ มันก็สิมีช่อง ช่องระบายจักหน่อย
อืม
อันนี้มันสนิทเดะ มันเรียบ
อืม
ถ้าเราตากหนาเกินไปมันก็ได้เฮ็ดโดนจั่งซี้ล่ะ
อืม
เราตากสีบางบางเกลี่ยเกลี่ยพอเหลียวเห็นอันนั้นแหน่มันสองสามมื้อมันก็เอาได้แล้ว แต่อันนี้เราก็สิประมาณหกมื้อเราก็สิเอาได้แล้ว
อืม
กะว่าเกลี่ยไปเกลี่ยมาก็พอดี ตัวนั้นมันแห้งแล้วที่เราลูบ
อืม
เราตากไว้สามมื้อ เราลูบได้แล้ว ตัวนั้นมันแห้งแล้ว ตัวกองอยู่นี่
อืม เดี๋ยวนี้ก็บ่ได้หว่านฮอดข้าวให้ไก่เนาะ เพราะมันมากินอยู่นี่
เราก็เกลี่ยหว่างใดมันติดพื้นติดหยัง
อืม
ไป
ปะบัดนี้
แดดบ่
อืม
นี่วางสิเห็นบ่มันกำลังกลับ
อืม ก้ามสีมันก็เริ่มเซาดำ
มันบ่ทันโดนมือปานใด คันโดนมือบักโดนโดนมือเลยดำบ่ออกเลย
อืม
นี่เด้วางสีมันชุ่มดินชุ่ม
อืม
มันฝนตกบ่ทันโดนเนาะ มันก็สิ โอ๊ย ไก่น้อยก็จ่อย
เป็นจั่งใดแหน่น้อ ก็เลยเป็นว่าได้รู้กับ ยายว่า จริง ๆ แล้วต้องได้กลับข้าวเรื่อยเรื่อย สาเหตุที่ต้องกลับ แล้วก็ได้เข้าใจว่าเป็นหยังชาวบ้านที่เกี่ยวข้าวเป็นหยังคือฟ้าวไปตากเทิงถนน แล้วก็ อ่า ทางคอนกรีต ซึ่งมันเป็นการขัดขวางเส้นทางจราจร จริง ๆ ฉันก็บ่เห็นด้วยเดะ บ่เห็นด้วย แต่ว่า ฉันก็บ่เข้าใจเพิ่นคือกัน แต่ว่าก็ ก็วาดว่าเนาะ ใครๆก็อยากจะเก็บเร็ว แต่ว่า เราก็จะเห็นประจำไปตากบนท้องถนน แต่ว่าของหมู่ฉันก็คือ ถ้าขยับไปอีกประมาณ ยี่สิบ เมตร ก็จะมีถนนคอนกรีตเหมือนกัน แต่ว่าหมู่ฉันก็บ่ขึ้นไป เพราะว่ามันเป็นการเบียดเบียนการจราจร ผู้ใดไปผู้ใดมามันสงสารเพิ่นเนาะ มันเป็น อ่า มันเป็นปัญหาของเราไม่ใช่ปัญหาของคนอื่น ก็เลยเป็นว่าข้าวเราก็ทำในที่นาของเราเอง ประมาณนั้นเนาะจ้ะเนาะ วันนี้สำหรับวันนี้ ช่องของเนตรนภาบล็อกตาสีฟูขอจบคลิปเพียงเท่านี้จ้า